วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี หกสี่ เรากำลังจะเดินทางไปโรงพยาบาลกัน เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันครบนะคะ วันครบที่จะไปพบแพทย์เพื่อทำการตัดไหม เพราะว่าเฮียได้ทำการ ผ่าตัดรักษานะคะ เนื้อร้ายออกไปเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน วันนี้ก็เป็นวันที่ครบแล้ว ครบกำหนดที่แพทย์นัดนะคะ คุณหมอนัดนะคะ ให้ไปตัดไหมกัน พร้อมไหมพร้อม เฮียพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ พร้อม โอเค พร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยค่ะ เนี่ยลูกชายพาไปนะคะ เราไปกัน พาป๊าป๊าไปนะคะ ไปพบแพทย์กันวันนี้ ไปตัดไหมกัน เพื่อที่จะสู้ๆค่ะ โอเค ไปเลย เยี่ยม